ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก คือหนึ่งในนโยบายสำคัญที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมพัฒนาที่ดิน เร่งเดินหน้าพัฒนาให้มีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต การบริหารจัดการและการตลาดแก่เกษตรกร รวมทั้งการให้บริการทางการเกษตร และเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งการเรียนรู้เชิงบูรณาการของหน่วยงานต่างๆ ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเกษตรในแต่ละพื้นที่ โดยพื้นที่ในการจัดตั้งศูนย์จะต้องคัดเลือกจากความสำเร็จของเกษตรกรเจ้าของพื้นที่ อย่างเช่นในพื้นที่ของนายบัญญัติสุมาวัน หมอดินอาสาประจำหมู่บ้านตาลเดี่ยว อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ที่ได้เปิดเป็นศูนย์สพกแห่งแรกในอำเภอแก่งคอย โดยมีสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี เป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนข้อมูลทางด้านวิชาการ
ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินที่เข้ามาก็คือเข้ามาสนับสนุนนะครับ อันดับแรกก็คือเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านวิชาการด้านพัฒนาที่ดิน จะเป็นลักษณะแผนที่ที่แบ่งอาณาเขต แบ่งความเหมาะสมของชุดดินนะครับ แล้วก็ตรวจคุณสมบัติความเหมาะสมของดินที่จะใช้ทำการเกษตรในพื้นที่แห่งนี้ครับโดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ครับมีทั้งหมอดินได้ส่งเสริมการใช้สารเร่งพอดอซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ อีกทั้ง ส่งเสริมให้มีการปลูกพืชปุ๋ยสดเพื่อปรับปรุงบำรุงดิน แล้วก็ยังมีส่วนส่งเสริมให้เกษตรกรได้รู้จักการใช้ประโยชน์ของหญ้าแฝก
ครับหลาย ๆ ครั้งมาก็มีพัฒนาที่ดินนี่ก็มาบ่อย พอดอทุกอย่างพวกกากน้ำตาลอะไรมาเนี่ยเกษตรกรที่ต้องการนี่เอาที่นี่ได้เลย คือเขาทางพัฒนาที่ดินจะเอามาไว้ที่ศูนย์นี่เลยโอ้ดีใจมากครับดีใจมาก โครงการแต่ละโครงการนี่ไปถ่ายทอดไปอบรมที่โน่นไปอบรมที่นี่มาก็นำมาสมาชิกต้องการอยากรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็แนะนำให้ไปใช้โอ้ดีมากเลยตั้งแต่มีศูนย์นี่สุดยอดเยี่ยมมาก
สำหรับการฝึกอบรมของศูนย์สพกแห่งนี้ เปิดให้หลายหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้ามาจัดประชุมและอบรมอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมพัฒนาที่ดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรีได้เข้ามามอบความรู้และบริการต่างๆมากมาย เช่น การตรวจสอบค่าวิเคราะห์ดินในพื้นที่ของเกษตรกร พร้อมทั้งให้คำแนะนำในการแก้ไขปรับปรุงบำรุงดิน รวมทั้งวิธีการบำรุงดินเพื่อให้เหมาะสมตามความจำเป็นของพืชแต่ละชนิด
ของผมนี่จะมีแทบทุกอย่างอ่ะอย่างปอเทืองนี่ ใช่ก็ปลูกไว้หลายที่ ปลูกปอเทืองเขาก็เม็ดเม็ดพันธุ์มาให้ ปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานนี่ก็นำไปใช้ก็ได้ผลดี สมาชิก ไม่ไม่เฉพาะตำบลตาลเดี่ยวนะ ตำบลทุกตำบลที่เขามาอบรมนี่เขาเห็นนี่เขาก็จะมาขอไปก็ ให้เขาไปเขาต้องการใช้นี่ให้ไปเลยขอบคุณพัฒนาที่ดินมากที่มาอุดหนุนมาสนับสนุนของ ศูนย์สปก.ของตำบลตาลเดี่ยวสมาชิกตำบลตาลเดี่ยวได้ประโยชน์มากๆขอบคุณมากๆเลยที่มาสนับสนุนครับ
ลักษณะของศูนย์สปก.นะครับจังหวัดสระบุรีมีทั้งหมด สิบสาม ศูนย์นะทุกหน่วยงานครับเข้าไปสนับสนุนเหมือนกันหมดโดยเฉพาะยิ่งสถานีพัฒนาที่ดินก็ได้เอาองค์ความรู้ต่างๆให้กับ ศูนย์เพื่อที่จะใช้ในการถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนและก็เกษตรกรที่มีความสนใจ ทุกศูนย์ได้สนับสนุนเหมือนกันทุกศูนย์ครับตรงนี้นะครับมีหมอดินที่เป็นกำลังหลักในพื้นที่นับว่าเป็นส่วนสำคัญในการที่จะขยายผลและก็เผยแพร่ความรู้ไปสู่เกษตรกรรายอื่นๆต่อไปครับ
อย่างไรก็ตามกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินยังคงเร่งเดินหน้าพัฒนาศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนภาคการเกษตรที่เหมาะสมกับสภาพของแต่ละชุมชน โดยมีการดำเนินการสพก.ในทั่วประเทศอำเภอละหนึ่งศูนย์รวมแปดร้อยแปดสิบสองศูนย์และได้มีการจัดตั้งเครือข่ายของสพก.ทั้งระดับจังหวัดระดับเขตและระดับประเทศเพื่อให้เป็นเครือข่ายภาคประชาชนในการปฏิรูปภาคการเกษตรทั้งนี้เพื่อทำให้เกิดการขับเคลื่อนในการปฏิรูปภาคการเกษตรอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้เกษตรกรไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต